อุ้ย นี่คือลูกคอกของปลาช่อน
Wow!
มาแล้ว ลูกคอกนะทุกคนลูกคอกปลาช่อน
ถ้าไม่เยอะมันจะกระโดดขึ้นเลยละมันจะวิ่งขึ้น
มาเล่นน้ำ นี่คือไข่ของหอยเชอรี่ จะออกสีชมพูอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ระเบิดจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไประเบิดปลากันว่าแล้วเราก็ตามกันไปเลย ลูกระเบิด
กำลังหาดินเหนียวมาห่อลูกระเบิด ต้องใช้ดินเหนียวไม่งั้นเวลาลงน้ำลูกระเบิดจะลอยน้ำมันจะไม่จม ว่าแล้วเราก็ทำการควักดินขึ้นมาเพื่อ
ไม่ให้เหนียวดิ
หาดินเหนียวที่มันเหนียวที่สุด
ต้องหาดินเหนียว
ถ้าเป็นดินร่วนธรรมดาจะใช้งานไม่ได้
เนี่ยใกล้ๆน้ำนะ
Wow!
เราจะเอาดินห่อลูกระเบิด
หลังจากได้ดินเหนียวแล้วเราก็จะทำการปั้นให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้
เอ้ลูกคอกมันไปไหนแล้วไม่เห็นลูกคอก
ปั้นดินเหนียวไปด้วยเราก็มองสายตาหาปลาไปด้วยว่าปลาเล่นน้ำตรงไหน
นั่นไงปุ๊ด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 อยู่เห็นไหม ลูกคอกมันไม่ติดเบ็ดไปแล้วเหรอ
เราจะเริ่มกันแล้วนะทุกคน สังดูให้ดีๆว่าอานุภาพร้ายแรงแค่ไหน
เออแม่มันอะ เราจะเอาดินห่อลูกระเบิดไว้ เพื่อไม่ให้มันลอยน้ำ
เราเริ่มทำการห่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะจุดไฟมาลุ้นกันว่าความแรงของระเบิดจะทำให้น้ำกระจายได้ขนาดไหน
ไปดูน้องเขาจุดอยู่ นี่น้ำตื้นหมดเลยใช่ไหม เดินเดินลงไปบุ้ม ดูขี่เอ้ยปรมาณูลูกระเบิด บุ้มยัง อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย บึ้มยัง อุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย โหไม่มีนะทุกคน ปลาไม่ลอย เราไปดูกันว่าจะมีปลาลอยขึ้นมาหรือเปล่า มีไหม โหไม่มีนะทุกคน ปลาไม่ลอย ระเบิดอานุภาพร้ายแรงมาก
พาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศมา
ไม่เหมือนดินที่ที่นู่นนะครับ
อืม
ดูบ่อหลังบ้านกันว่าอานุภาพของระเบิดมันจะมีอานุภาพประมาณไหน เราใช้ดินเหนียวห่อเหมือนเดิม แล้วก็
จะ
นำระเบิด
มันจะด้านอีกไหมเนี่ย
ยัดเข้าไปในดินเหนียว
อืม
กลัวมันลอย
อ๋อ เออนะ พอโยนลงไปนะดินมันไม่อยู่
การห่อเราจะใช้ดินเหนียว
มันไม่เหนียวนะ
ไม่อยู่ไม่เหนียวงั้นลอย
ห่อในครั้งเดียว เราจะนำมาห่อหลายครั้งไม่ได้เพราะว่าจะทำให้
จะจุดเลยนะก็ได้ อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ตัวใหญ่อะ
ระเบิดด้านไม่มีประสิทธิภาพ
เราจะจุดกันแล้วนะทุกคน
เราจะทำการเริ่มจุดกันแล้วดูให้ดีๆ
ห้า สี่ สาม สอง โอ้โห ไม่บึ้มอ่ะ เออ มันลึกอะนะ ปลาขึ้นไหม โอ้ อานุภาพทำลายล้างสูง อืม ไม่เจอตัวปลาเลย น้ำมันเยอะเกินไป